ครับสวัสดีครับ หลายคนช็อกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับหญิงลีนะที่ออกมาไลฟ์สดด้วยสีหน้าสีตาที่เห็นชัดเจนเลยว่า เหนื่อยล้าโรยรามากๆเลยเนี่ยนะครับ ซึ่งขัดกับภาพที่ใครที่ได้เห็นเวลาหญิงลีอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตนี่จะ เรียกว่าเป็นเหมือนราชินีแห่งความบันเทิงเลยก็ว่าได้นะผมเนี่ยเคยดูคอนเสิร์ตสดๆของหญิงลีอยู่ประมาณ2ครั้งนะครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมมีโอกาสขึ้นไปบนเวที ไปมอบเงินให้กับหญิงลีแน่นอนครับ โดนหญิงลีอำเสียแทบจะวิ่งลงเวทีไม่ทันด้วยความสนุกสนานนี่นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ผมยังจำติดตาประทับใจแล้วก็เก็บภาพไปค้นภาพมาให้ดูด้วยนี่นะ เรื่องนี้เนี่ย เรื่องที่เกิดกับหญิงลีครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนี่ ช็อกเหมือนกับที่ผมรู้สึกนี่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนี่นะครับ แล้วก็ผมอยากจะยกเรื่องกรณีของหญิงลีเนี่ยนะฮะมาเป็นอุทาหรณ์ เตือนให้แก่ทุกคน ซึ่งมันมี2เรื่องสำคัญที่ผมอยากพูดเนี่ยก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับความรักความเข้าใจแล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยนะครับ และอีกเรื่องนึงก็คือเป้าหมายในชีวิตของคนเราเนี่ย ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนี่นะฮะสำหรับทุกคนเลยนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหญิงลีนักร้องดัง นักร้องลูกทุ่งดังของเมืองไทยคนนี้เนี่ยนะครับ หญิงลีที่ออกมาไลฟ์สดเนี่ยเธอประกาศชัดเจนเลยนะครับในการไลฟ์สดวันนั้นเนี่ยนะฮะ บอกว่าถ้าตัวเองเสียชีวิตเนี่ย จะยกทรัพย์สิน ทั้งหมดเนี่ยกว่า50ล้านบาทเนี่ยนะครับเป็นการกุศลช่วยเหลือเด็กกำพร้า ส่วนพ่อแม่นี่ให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับประมาณมูลค่าประมาณ10ล้านบาท แล้วระบุชื่อคุณบุ๋ม ปนัดดาให้เป็นคนช่วยจัดการให้นะครับ นี่คือสิ่งที่ หลายคนช็อกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วข่าวที่ตามมาหลังจากนั้นนี่หญิงลีก็ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ บอกว่า เธอมีปัญหาชีวิตในครอบครัว ซึ่งไม่เข้าใจกัน แล้วก็เป็นปัญหาที่สะสมมานาน คือหญิงลีเนี่ยเธอบอกว่าเธอทำงานหนักเพื่อทุกคนนะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ย พอเจออะไรหลายๆอย่างที่มันสะสมมานานแล้วมันเป็นความไม่เข้าใจกันเนี่ย มันทำให้เกิดความรู้สึกเครียดนี่นะฮะ เครียดแล้วจนต้องออกมาพูด อาจจะตัดสินใจว่า อย่างนี้แหละคือทางที่ สิ่งที่อยากจะต้องทำ เพราะเธอไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใดเธออาจจะเสียชีวิต เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ธรรมชาตินะเราไม่รู้ว่า เราอยู่ดีๆเนี่ยเราอาจจะเสียชีวิตไปเมื่อไหร่ก็ได้ หญิงลีก็เลยตัดสินใจที่ออกมาประกาศแบบอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ และยิ่งวันนี้เนี่ย งานของการแสดงการไปออกคอนเสิร์ตหรือไป เป็นนักร้องตามงานต่างๆอะไรเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องโควิดที่ระบาดอยู่เนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเธอทำธุรกิจรีสอร์ท ที่บ้านด้วยเนี่ยนะไอ้ตรงเนี้ยการทำธุรกิจเนี่ยสำหรับคนเป็นศิลปินเนี่ยหลายๆคนที่ผมเห็นเนี่ยนะค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะว่าการทำธุรกิจนี่มันต้องใช้ทักษะความเชี่ยวชาญประสบการณ์อีกแบบซึ่งไม่ได้เหมือนกับการเป็นนักร้องเป็นศิลปินเลยนี่นะฮะมันก็เป็นงานหนักอีกแบบนึงอาจจะทำให้ก็มีส่วนที่อาจจะทำให้เครียดได้นี่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าใครที่ติดตามข่าวของหญิงลีเนี่ยนะฮะก็จะรู้ว่า หญิงลีเนี่ยเคยมีแฟน แล้วก็คบกันมาประมาณ 4-5 ปีแล้วสุดท้ายตัดสินใจเลิกกัน น่าจะประมาณปี 62 นี่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย จากที่หญิงลีให้สัมภาษณ์เนี่ยมันก็รับรู้ได้ถึงว่าเธอมีความบอบช้ำจากตรงนั้นมา มากทีเดียวเลยเนี่ยนะแล้วก็คือพูดง่ายๆว่า ผิดหวัง กับ ชีวิต ซึ่งอาจจะไม่ได้แต่งงานกันด้วยซ้ำไปแต่ว่าก็เหมือนกับคนที่อยากจะมีคู่ชีวิตเนี่ยแต่ว่าผิดหวังในช่วงที่เป็นแฟนกันก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ด้วยดีเนี่ยเพราะว่าอาจจะตกลงกันไม่ได้ตกลงเรื่องความรักร่วมกันไม่ได้เนี่ยนะครับทุกอย่างก็ต้องตัดขาดจากกันด้วยความเจ็บปวดนั่นก็คือ ส่วนหนึ่งที่รับรู้ได้ว่าหญิงลีค่อนข้างจะบอบช้ำและหญิงลีเนี่ยเขาเป็นศิลปินนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะมีความอ่อนไหวต่อเรื่องต่างๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าการแสดงออกของหญิงลีเนี่ยมันเกิดจากความอ่อนไหวแบบสุดๆมากๆเนี่ยนะคือความบอบช้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยมันแสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น มันมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่หญิงลีให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยนะฮะผมฟังแล้ว จับความรู้สึกบางอย่างได้ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วที่ผมอยากจะมาเล่าเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับหญิงลีคนเดียวนะไอ้สิ่งที่หญิงลีเจออยู่แล้วก็เป็นอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เป็นกรณีตัวอย่างให้กับหลายๆคนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจได้มัน มีข้อความมีคำพูดอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ย มันสะท้อนสะเทือนความรู้สึกพอสมควรเนี่ยหญิงลีบอกว่าเธอรู้สึกเคว้งคว้างนะไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยทำไปเพื่ออะไร จิตใจหญิงลีมันร้าวนี่เธอบอกอย่างนี้นะนี่คือผมพยายามถอดประโยคที่เธอพูดออกมาเนี่ย คือไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรแล้วก็จิตใจมันร้าวรู้สึกจิตใจร้าวนะฮะ ทีนี้จากเคสตรงนี้แหละครับ อยากให้ทุกคนได้คิดใน2เรื่องสำคัญอย่างที่บอกเลยนะอย่างแรกก็คือครอบครัวเนี่ย ครอบครัวสำคัญที่สุดครับ ความรักความเข้าใจความอบอุ่นในครอบครัวนี่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวนี่เป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องสำคัญมากอีกเรื่องที่อยากจะพูดนี่ก็คือ ชีวิตเนี่ย มันต้องมีเป้าหมายถึงจะ ยืนหยัดเดินต่อไป ได้นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงครอบครัวเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงไป มีทั้งพ่อแม่ พี่น้องเนี่ยนะครับสามีภรรยาลูกนะฮะ คือคนที่เชื่อมโยงกันโดยสายเลือด ส่วนใหญ่นะฮะ จะเชื่อมโยงกันโดยสายเลือดทีนี้ถ้าถามว่า เมื่อครอบครัวสำคัญเนี่ยสิ่งที่อันนี้ผมพูดโดยทั่วไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะหญิงลีนะครับเมื่อครอบครัวสำคัญเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องการคือความรักความเข้าใจความอบอุ่นในครอบครัว ต้องทำยังไงฮะ ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้อยากจะแชร์ความรู้สึกแชร์ประสบการณ์แชร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ต้องบอกว่าที่จะเล่าทั้งหมดต่อไปเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถ้ามีอายุปูนนี้เนี่ยอายุประมาณผมเนี่ยนะครับที่เลย60มาแล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะสัมผัสได้ว่า เราควรจะปฏิบัติยังไงต่อกันถ้าอยากจะเห็นครอบครัวมีความสุขนี่นะฮะ สิ่งแรกเลยเนี่ย สิ่งแรกที่ชัดเจนที่ผมได้ข้อสรุปอย่างชัดเจนเนี่ยก็คือเราต้องตั้งธงไว้เลยครับ เราต้องตั้งธงไว้เลยว่าครอบครัวต้องดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ต้องทำตามนั้นให้ได้ไอเนี้ย การตั้งธงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยจริงๆไม่ใช่เฉพาะครอบครัวนะครับผมเป็นคนที่ผ่านการทำงานมา40 กว่าปีเนี่ยนะครับผ่านการทำงานหลายหลายอย่างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันบอกได้ว่า ถ้าเราไม่ตั้งธงสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้เนี่ยเราจะเฉเราจะไขว้เขวหรือเราอาจจะหลุดลอยออกจากสิ่งที่เราอยากจะทำได้เนี่ยนะเมื่อเราตั้งธงว่าครอบครัวต้องมีความสุขครอบครัวจะต้องดีคนในครอบครัวจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยแล้วเราต้องพยายามทำตามนั้นเนี่ยทีนี้ในการอยู่ร่วมกันในครอบครัวในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับมันมีเรื่อง ที่ให้เป็นปัญหาได้เยอะแยะมากมายเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งธงแล้วไม่แน่วแน่เนี่ย แล้วเวลาเราหลุดหรือเราเฉเราไขว้เขวเนี่ย มันก็จะยิ่ง เกิดปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะฝากตรงนี้มาแชร์ให้ท่านได้ฟังกันเนี่ยก็คือว่า คนในครอบครัวเนี่ยต้องจูนเข้าหากันให้ได้คือแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยิ่งคนเป็นสามีภรรยานี่ยิ่งชัดเจนเลยว่ามันมาจากคนละที่กันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นความแตกต่างกันจะอาจจะมีอยู่หลายเรื่องหลายอย่างเนี่ยนะต้องจูนเข้าหากันให้ได้ครับแล้วต้องฟังกัน ที่สำคัญก็คือยอมรับจุดต่างและสร้างจุดร่วมให้ได้ไอ้ตรงนี้สำคัญฮะ คือถ้าคนในครอบครัวพ่อแม่ พี่น้อง กับลูกเนี่ย ซึ่งเป็นคนที่อยู่กับเรามาตลอดชั่วชีวิตเนี่ยเราอาจจะ ปรับจูนเข้าหากันได้ หรือว่าด้วยความรักเนี่ยมันสามารถที่จะ ปรับจูนเข้าได้ง่ายได้มากกว่าเนี่ยนะแต่ว่าคนเป็นสามีภรรยาเนี่ยซึ่งมาจากต่างครอบครัวเนี่ยตรงนี้จะมีปัญหากันค่อนข้างเยอะหรือว่ายังไม่เป็นสามีภรรยาแต่เป็นแฟนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นการเป็นแฟนกันเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การมีครอบครัวหรือเป็นสามีภรรยาเนี่ยคนสองคนเนี่ยต้องเรียนรู้กันไอ้ตรงนี้ก็เรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหากันเพราะ จูนเข้าหากันไม่ได้เนี่ยนะแล้วก็อาจจะไม่ฟังกัน ไม่พยายามที่จะคือสองคนเนี่ยที่เป็นแฟนหรือเป็นสามีภรรยากันนี่แน่นอนครับมันมีจุดต่างกัน ถ้าไม่ยอมรับในจุดต่างแล้วสร้างจุดร่วมกันให้ได้เนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะมากนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกๆคนนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญเนี่ยนะโดยเฉพาะคนที่เป็นสามีภรรยาหรือจะเป็นพ่อแม่ลูก ก็แล้วแต่หรือพี่น้องด้วยกันก็แล้วแต่เนี่ยห้ามแรงใส่กัน ห้ามมีความรู้สึกที่รุนแรงใส่กันไม่ว่าจะเป็นการพูดจาหรือการกระทำอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเกิดปัญหาตามมาเยอะเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ แน่นอนครับทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ย แล้วต้องพยายามจูนกันหากันเนี่ยแล้วต้องพยายามฟังกันให้ได้เนี่ย การฟังเนี่ยจากประสบการณ์ ส่วนตัวจากข้อมูลความรู้ที่พยายามที่จะ ไปทำความเข้าใจในความ เป็นครอบครัวในความเป็นคนที่จะต้องอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับ การฟังเนี่ยส่วนคนส่วนใหญ่จะฟังเสียง ฟังภาษาฟังเรื่องราวที่พูดแต่ไม่ฟังลงไปถึงใจ อันนี้สำคัญนะครับคืออย่าฟังแต่เสียงพูดแต่ให้ฟังไปที่ใจ เพื่อสัมผัสความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นคนอยู่ร่วมกันโดยเฉพาะกับลูกนี่นะฮะ อันนี้ฝากไว้เลยนะครับสำหรับคนที่มีลูกนะครับ ถ้าท่านฟังแต่เสียงพูดของลูกเนี่ยท่านจะไม่สามารถสัมผัสถึงสิ่งที่ลูกต้องการได้จริงๆ เพราะฉะนั้นต้องฟังลงไปที่ใจของลูกให้ได้อันนี้สำคัญมากนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะลูกแต่ว่าอยากเน้นเรื่องลูกเพราะลูกเนี่ย คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของทุกๆคนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากแล้วมันจะเป็นปัญหา ขึ้นมาเยอะมากก็คืออย่าโทษกัน ถ้าโทษกันเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเกิดเรื่องราวปัญหาตามมาอีกแล้วมันก็จะวนไปหาอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่นะครับถ้าทุกอย่างที่พูดไม่สามารถ จัดการหรือว่าปฏิบัติต่อกันให้มันดีได้นะมันจะเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายเลย และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เป็นพี่น้องเป็นสามีภรรยาหรือเป็นลูกเนี่ย ต้องดูแลกัน ทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในสภาพแวดล้อมต่างๆหรือในสภาพแต่ละช่วงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับดูแลได้มากก็ดูแลดูแลได้น้อยก็ดูแลเท่าที่ทำได้เนี่ยนะฮะ คือบอกตรงๆเลยนะครับ ผมว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยเชื่อว่าหลายคนรู้นะฮะแต่ว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้วเวลามีปัญหาก็อาจจะไม่ได้ตระหนักถึงว่าเราตั้งธงว่าเราควรจะทำให้ครอบครัวดีมีความสุขนี่นะ แล้วที่สำคัญคือ ไม่มีที่ไหน ดีกว่าครอบครัวครับไม่มีที่ไหน ดีกว่าการที่มีความรักมีความเข้าใจมีความอบอุ่นให้แก่กันอันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลยเตือนตัวเองไว้เสมอให้ได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากครอบครัวเนี่ยทุกท่านรู้นะครับว่าครอบครัวเนี่ยคือ หน่วยที่สำคัญที่สุด ของสังคมนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่สามารถทำให้ครอบครัว เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดของชีวิตได้เนี่ย เรื่องอื่นๆลำบากครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะพูดจากใจออกไปให้ทุกๆคน อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ผมฟังหญิงลีพูดแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ผมเชื่อว่าหลายคนอยู่ในภาวะแบบนี้นะครับก็คือ ชีวิตทุกชีวิตเนี่ยต้องมีเป้าหมาย คือถ้าฟังที่หญิงลีพูดเนี่ยที่บอกว่าไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรเนี่ยจิตใจมันร้าว คือวันที่หญิงลีพูดเนี่ยแน่นอนนะหญิงลีไม่ได้ปรุงแต่ง ไม่ได้ดัดจริตแต่มันออกมาจากความรู้สึกลึกๆจริงๆ ที่บอบช้ำที่สะเทือนใจ ที่เคว้งคว้าง คือหลายคนเนี่ยอยู่ในภาวะแบบนี้อย่างที่บอกเลยนะคนที่ไม่มีครอบครัว ไม่มีคู่ชีวิต ไม่มีลูกเนี่ยนะฮะจะตกอยู่ในภาวะแบบนี้ หญิงลีเนี่ยถ้าถามว่าหญิงลีเนี่ยการงานความสำเร็จเนี่ย ความมีชื่อเสียงเนี่ยความมีเงินมีทรัพย์สินเนี่ยหญิงลี มีหมดทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งที่หญิงลีไม่มีก็คือ ความสมหวังในความรัก หญิงลีไม่มี ลูก หญิงลีไม่มี มันเหมือนคือถ้าถามว่าความสมบูรณ์ในการเกิดมาเป็นคนเนี่ย คือการได้มี ครอบครัวมีลูก หลายคนอาจจะบอกว่าอยู่เป็นโสดก็ได้แต่จริงๆนั่นน่ะคุณพยายามจะพูดเพื่อปลอบใจตัวเองมากกว่า แต่ถ้าถามทุกๆคนเนี่ยผมก็เคยถามตัวเองว่า เราอยากมีครอบครัวไหม เราอยากมีลูกไหมทุกคนอยากมีนะเพราะว่ามันคือความสมบูรณ์ของชีวิตอะ แต่ว่าพอมีลูกแล้วเนี่ยเราจะ ดูแลลูกดูแลครอบครัวให้ดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ความเป็น ภูมิหลังของแต่ละคนนิสัย สิ่งต่างๆที่อยู่ในตัวเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเนี่ยแล้วเราไม่ตั้งธงอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่สามารถปฏิบัติต่อคนอื่นได้ดีอันนี้เราต้องเรียนรู้ไปตลอดเวลาเรียนรู้สิ่งที่เป็นอยู่เรียนรู้ทุกคนเรียนรู้พ่อแม่ เรียนรู้พี่น้องเรียนรู้สามีภรรยาเรียนรู้ลูกอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะ ให้มันเป็นไปตามธงที่เราตั้งไว้ว่าครอบครัวจะต้องดีแล้วก็ต้องมีความสุขอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ที่ผมเชื่อว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย หญิงลีก็ต้องการมีแบบนี้เหมือนกับทุกๆคน แต่ว่า อย่างที่บอกฮะหญิงลีมีความสำเร็จในชีวิตในการงานมีทรัพย์สินแต่ ไม่ประสบความสำเร็จในความรัก ไม่มีลูกไม่มีครอบครัวไอ้นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งนะ คือที่บอกเนี่ยนะ ถ้าถามใจทุกคนเนี่ย ทุกคนเนี่ย ต้องการใครแค่สักคนหนึ่งที่รักและก็เข้าใจ และเป็นคู่คิดคู่ชีวิตเนี่ยอยู่เคียงข้างกันไปเนี่ยชั่วชีวิตนี่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการแบบนี้เพียงแต่ว่าจะทำได้เจอหรือไม่เจอ แค่นั้นเอง ทุกคนต้องการใครสักคนเนี่ยเคียงข้างอยู่กับเราเนี่ยไปชั่วชีวิตอันนี้เป็นสิ่งที่น่าและผมเชื่อว่าหญิงลีก็ต้องการสิ่งนี้ แล้วสิ่งที่หญิงลีบอบช้ำจากความรักเนี่ยมันทำให้ ความสะเทือนอยู่ในใจของตัวเองแล้วพอเจอปัญหาชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยออกมาอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทุกคนจะต้องตระหนักเสมอก็คือ ทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้สิ่งที่ตัวเองมี อยู่ในชีวิตเนี่ยให้มันออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมมีเพื่อนที่เขาไม่มีครอบครัวนะเพราะผมจะเห็นเลยว่า คือมันเหมือนกับว่า เขาจะมีชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะทำไปเพื่อใครเขาอาจจะไม่พูดแต่ว่า ไอ้ความรู้สึกที่เราเห็นพฤติกรรมความเป็นอยู่ของเขาแต่ละช่วงแต่ละวันเนี่ยนะมันจะเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาเนี่ย ซึ่งมันชัดเลยว่า เขาไม่รู้จะทำอะไรไปเพื่อใครแม้เขาจะไม่พูดเขาก็จะมีชีวิตไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจเลยที่หญิงลีพูดคำนั้นออกมามันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากในใจลึกๆเนี่ยเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าคือท่านก็คงจะได้ข่าวนะว่าบางคนเนี่ยจะ ไปขอหลาน มาเลี้ยงเพราะว่ารักหลานมากแล้วก็ตัวเองก็อยากมีใครแล้วก็รู้ว่าตัวเองสิ่งที่ตัวเองจะทำก็คือทำเพื่อหลานนี่แหละมันคือเป้าหมายในชีวิตเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากฝากบอกตรงนี้เนี่ยนะก็คือ ทุกคนต้องตั้งเป้าหมาย ที่สำคัญเนี่ยนะครับ คือ คือทำเพื่อใครไม่ได้เนี่ยอาจจะไม่มีลูกอาจจะไม่มีหลานหรือบางคนอาจจะไม่มีพ่อแม่แล้วเนี่ยพ่อแม่เสียไปแล้วเนี่ยนะ พี่น้องเขาก็ดูแลตัวเองได้แล้วเราก็ไม่รู้จะทำเพื่อตัวเองก็ได้ครับ คือตั้งธงตั้งเรื่องอะไรไว้ก็ได้สักเรื่องเนี่ยทำอะไรก็ได้ที่อยากทำแล้วมันมีคุณค่าต่อชีวิตเนี่ยหรือมันอาจจะมีความสำคัญมีคุณค่าต่อสังคมได้ยิ่งดีเนี่ยมันยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ยิ่งดีเนี่ยตั้งธงไว้สักเรื่องหนึ่งถ้าไม่มีใครจริงๆนะฮะ ทำเพื่อตัวเองให้ได้ มันก็จะทำให้ชีวิตมีเป้าหมายแล้วก็มีพลังที่จะเดิน ต่อไปได้นี่นะฮะ นี่คือสิ่งที่อยากแชร์ในวันนี้มันอาจจะมาจากบางอย่างมันมาจากความรู้สึกลึกๆ ขอให้หญิงลีและทุกคนโชคดีนะครับนี่คือ Spotlight24 กับผมพิสิทธิ์ ตันทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ